ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม TENN วันนี้เราจะมาสอนทำปกคลิปแล้วก็ลงปกคลิปใน YouTube Studio นะครับ เพียงแค่เรามีแอป Pixel Lab กับ YouTube Studio นะครับ เข้าไปนะครับผมนี่ครับแอปPixel Lab จะเป็นประมาณนี้ครับผมแล้วก็ YouTube Studio นะครับ สามารถโหลดได้จาก Play Store ครับผมมาโอเคนะครับ เราเข้าไปเลยกันดีกว่า คือ YouTube Studio ก็คือคล้ายๆหลังบ้าน YouTube ของเราครับผมเราสามารถดูทุกอย่างเกี่ยวกับ YouTube ได้นะครับผมก็นี่คือคลิปที่ผมลงไปนะครับ นี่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 โอเคก็ได้มีคอมเมนต์มาครับ บอกว่าสอนทำปกคลิปหน่อยผมก็ทำให้แล้วครับ ไปโหลดแอป Pixel Lab นะครับโอเค แล้วก็อันนี้ยกเลิกครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกอะไรก็ได้เลือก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 ได้หมดเลย ทีนี้บอกไอตรงกรอบคลิปน่ะ มันไม่ใช่เป็นนะเป็นปกคลิปคือปกคลิปมันจะ16:9ใช่ไหมครับ อันนี้มันไม่ใช่นะเราต้องกดมาที่ไข่ปลา3จุดครับผมหรือว่าอันนี้ครับ กดไปที่ image size นี่โอเค แล้วกดไปที่ตรงสามเหลี่ยมแล้วกด YouTube Banner Channel Banner โอเค นี่ครับก็ได้ประมาณนี้ครับผมผมลองทำมาเล่นๆนะ คือ เดี๋ยวลองแล้วก็ถ้าจะเขียนอะไรก็กดไปที่บวก กดแท็กอย่างนี้ครับ แล้วก็ผมได้ลองเขียนได้เลยนะทำปกคลิปประมาณนี้ ก็ได้ครับอันนี้ลบไปก่อน ไม่ชอบเท่าไหร่แล้วนะครับนี่ครับ เนี่ยก็ได้แล้ว แล้วส่วนต่างๆนะครับ คือไอ้ตรงตรง A ครับ คือฟอนต์ผมเราสามารถปรับแต่งอะไรก็ได้ผม สมมุติว่าสีเราสีอะไรสีเขียวสีเขียวได้หมดสีเขียว แล้วก็ส่วนที่ผมชอบใช้ที่สุดนะครับอันนี้ก็คือ stroke ครับผม stroke สามารถใส่เป็นขอบคลิปผมอันนี้แล้วก็สามารถใส่ได้ทุกอย่างเลยสมมติ color ใช่ไหมผมก็ใส่อย่างเงี้ยแล้วก็เลือกว่าหนาแค่ไหนประมาณนี้อย่างนี้ครับผมแล้วก็ shadow ก็คือเงาแล้วก็ amber นี่ก็เป็นแบบเหมือนเป็นไฟฉายแต่ผมไม่ชอบใช้เท่าไหร่นะแล้วก็อันนี้ครับ คือที่ผมตกใจมากสุดคือมันสวยมากคือ นี่เราสามารถทำเป็นสามมิติได้ นี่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 สามมิติและนี่อันนี้นี่สามมิติเลย นี่ทำให้คลิปเราดูมิติมากขึ้นนะครับ นี่นี่นี่ครับนี่อย่างนี้เลยทำให้คลิปเราดูมิติ โอเค ก็หมดแล้วครับ ตรงฟอนต์ต่อไปคือพวกแบบวาดรูปอะไรทำให้ลูกศรโค้งอะไรเงี้ยก็ผมไม่ค่อยใช้นะครับ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ arrow คือพวกลูกศรที่แบบสอนทำปกคลิปอาชี้ไปนี่อาชี้ไปนู่นนะครับผมก็ประมาณนี้ก็จะมีแค่นี้ผม โอเคครับ ก็ถึงขั้นตอนตอนลงปกคลิป คือเราได้ปกคลิปมาแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าจะใส่ปกคลิปยังไง ให้กดไปที่ YouTube Studio นะครับ แล้วก็ กดเข้าไป เรานะครับ สมมุติ Can you speak English นะครับ แล้วก็กดไปที่ ปากกาผม กดไปแล้วก็กดอันนี้ปึ๊บแล้วกดเปลี่ยนนะ นี่ใช่ไหมครับ ก็สามารถใส่อะไรได้หมดทุกอย่างแล้วครับ ก็ ไอ้อยู่ไม่ได้ save มานะครับ ก็เนี่ยแหละครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว ใช่ครับแค่นี้ครับ ใส่ไปแล้วก็กดบันทึกพอกดบันทึกเสร็จก็ได้ปกคลิปแล้วครับผมก็สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ถ้ากดแชร์ถ้าคุณไม่แชร์อย่าลืมกด sub นะครับบ๊ายบาย จุ๊บๆ